ตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์เนี่ย หญิงซึ่ง คลอดบุตรออกมาเป็นแม่โดยชอบด้วยกฎหมายของเด็กแต่เป็นการสันนิษฐาน เพราะอย่าลืมว่าสมัยก่อนนี้ยังไม่มีเทคโนโลยี ที่จะพิสูจน์ได้ว่าใครเป็น ใครเป็นพ่อใครเป็นแม่เขาก็ใช้สันนิษฐานทั้งคู่ อันแรกก็คือถ้าผู้หญิงคนไหนคลอดเด็กออกมาคนนั้นก็ต้องเป็นแม่แน่นอนอะไรเงี้ยครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าใคร อยู่กินหรือมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิง ที่ คลอดบุตรออกมาในช่วงของไม่เกินสามร้อยสิบวันก่อนเด็กเกิดเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นพ่อโดยชอบด้วยกฎหมายสันนิษฐานนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงก็คือพ่อแม่โดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นผู้สืบสายโลหิต นะลูกเนี่ยเป็นผู้สืบสายโลหิตของพ่อแม่ไอ้การสืบสายโลหิตหรือสืบสันดานเนี่ยมันก็คือการจะต้องมี รหัสชีวิตนะครับ หรือจีนโครโมโซม ของทั้งพ่อและแม่ถ่ายทอดมาให้ลูกนี่เป็นกฎธรรมชาติ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ถ้ามีคนโต้แย้งสิทธิ์ของผู้หญิงที่อุ้มท้องคนนี้นะครับ แล้วก็ ฟ้อง เรียกบุตรคืน นะครับอันนี้ก็ศาลก็คงจะต้อง พิพากษาไปตามความเป็นจริง ก็คือเด็กเป็นบุตร ของคนที่เป็นเจ้าของเซลล์สืบพันธุ์ นะไม่ใช่ไม่ใช่คนอุ้มท้อง นะครับในความเป็นจริงฮะในความเป็นจริง อันนี้มันก็จะเป็นกลไกต่อไป แต่ถ้ามันไม่มีคนมาโต้แย้งสิทธิ์ตรงนี้เขาก็กลายเป็นแม่ที่ชอบด้วยกฎหมายต่อไปครับ
แพทยสภาได้ประกาศมาตรฐานการให้บริการเกี่ยวกับเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์นะคะ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็มีการทบทวนมาเรื่อยๆนะคะ จนปัจจุบันพบว่าเรื่องเทคโนโลยีการเจริญพันธุ์เนี่ยมันก้าวหน้าไปค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนนั้นก็มีการทบทวนอีกทีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะคะ และก่อนที่จะเกิดปัญหาเรื่องอุ้มบุญเนี่ยแพทยสภาก็ได้ทบทวนเรื่องนี้นะคะ เป็นเวลาหลายเดือนโดยที่มีราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์เป็นคนทบทวนร่างทั้งหมดนะคะ เพื่อประกาศออกมาเป็นกฎหมาย แล้วก็ทางราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์ก็เสนอเข้ากรรมการแพทยสภานะคะ กรรมการแพทยสภาก็พิจารณานะคะ ใช้เวลาหลายชั่วโมงพิจารณาหลาย หลายครั้งทีเดียวค่ะ แล้วก็ประกาศออกมาก็คือร่างล่าสุดเนี่ยก็คือในปีนี้นะคะ ร่างล่าสุดออกมาก็คือจริงๆก็คือเหมือนกับ ปี สี่สิบ และปี สี่สิบห้า แต่เพิ่มเติมบางประการเพื่อให้ทันสมัยมากขึ้นและรัดกุมมากขึ้น อันดับแรกก็คือเรื่องของการอุ้มบุญหรือเทคโนโลยีการเจริญพันธุ์นี้ต้องไม่เป็นการค้านะคะ ไม่มีการจ่ายจ่ายเงินเพื่อเป็นประโยชน์ทางเชิงพาณิชย์นะคะ นี่ก็จะมีการรัดกุมในเรื่องนี้ขึ้นมา ฉะนั้นก็จะมีรายละเอียดหลายขั้นตอน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ อ่า ต้องไม่เป็นอันตราย ต่อหญิงที่มาอุ้มบุญ หรือหญิงที่มาทำเทคโนโลยีจากการเจริญพันธุ์ทั้งหลายนะคะ อันนี้สามก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อเด็กที่เกิดมา ฉะนั้นก็จะร่างทั้งหลายนี้ก็จะครอบคลุมในสิ่งต่อไปนี้นะคะ ซึ่งค่อนข้างยาวนะคะ ร่างนี้จะมีรายละเอียดค่อนข้างยาวนะคะ
คือโดยกฎ ที่เขามีอยู่นะโดยจริยธรรมนะครับ เขาบอกว่าโดยกฎหมายด้วยนะครับเขาบอกว่าเราจะทำแท้งบุตรได้โดยถูกต้องตามกฎหมายนั้นมีกรณีเดียวเท่านั้นก็คือทำให้สุขภาพของแม่นี้แย่ลง แต่การที่เด็ก ผิดปกตินี่สุขภาพของแม่ไม่เป็นอะไรเพราะนั้นการที่เอาเด็กออกระหว่างที่เด็กพิการเนี่ยนะครับ ไม่มีข้อบ่งชี้ในการเอาเด็กออกแต่เนื่องจากว่า ความสมดุลนะฮะหรือความที่เด็กที่จะเกิดขึ้นมาแล้วจะต้องมารับสภาวะที่เขาเป็นอยู่นี่นะหรือพ่อแม่เขาต้องมารับผิดชอบนี่ มันอาจจะเบอร์เดนมากเพราะฉะนั้นเราก็เลย มีการเอาเด็กออกหรือว่าทำแท้งเด็กเนี่ยเป็นบางกรณีกรณีไปซึ่งจะมีกลุ่มกลุ่มคนเนี่ยนะเขาเรียกว่า คอมมิตี้เนี่ยนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยสูติแพทย์ กุมารแพทย์และจิตแพทย์รวมไปถึงนิติแพทย์ด้วยนะครับมาพิจารณาร่วมกันว่าการจะทำแท้งเด็กคนนี้ออกมาเนี่ยนะครับมีความเหมาะสมเพียงใดนะครับ
ในเรื่องของการอุ้มบุญนะคะ เป็นหนึ่งใน วิธีทางการแพทย์ ที่นำมาแก้ปัญหา ครอบครัวที่มีบุตรยาก ในกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย นะคะ มันมีสองกรณีค่ะ กรณีแรกที่เป็นคู่ของออสเตรเลีย อันนั้นคือ เขาเอาตามหลักการเลยคือมีบุตรยาก จะมีบุตรยากหรือจะมีปัญหาเรื่องมีบุตรอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยเขาเอาไข่และอสุจิของคู่สามีภรรยามาฝากเอาไว้ที่ท้องผู้หญิง นี่เป็นประเด็นที่ที่ต่างแรกก่อน แต่ในกรณีของคนญี่ปุ่น กลายเป็นว่าเอาเชื้อของผู้ชาย มาผสมกับไข่ซึ่งไม่ใช่ภรรยาตน แต่เป็นไข่ของคนที่ตั้งท้อง นะคะ แล้วก็ให้ผู้หญิงนั้นท้อง นะคะ มันไม่น่าจะเรียกว่าอุ้มบุญนะคะ ซึ่งไม่ใช่แม่แท้ๆในเรื่องที่ตามมาในกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องตอบว่า ถ้าเป็นการตอบโจทย์เรื่องการมีบุตรยาก เขาก็มีกฎของแพทยสภาหรือหลักทางการแพทย์เนี่ยกำกับเอาไว้เลยว่า ต้องไม่ใช่เป็นเรื่องของการแสวงหารายได้พิเศษ ใช่ไหมคะหรือแสวงหากำไร ในความหมายแปลได้ว่าอะไรมันจะมีเรื่องตามมาเยอะค่ะ เรื่องทางเทคนิคว่า ทำอันเนี้ยได้กำไรหรือไม่ก็จะเห็นได้ว่าจากปากคำให้การของผู้ที่รับตั้งท้องเนี่ยค่ะ เดิมทีเขากำหนดเอาไว้ค่ะว่าต้องเป็นเครือญาติ เรามีหลายคนที่เอาผู้หญิงที่ไม่ใช่แม่นะแต่เอาเป็นเครือญาติแต่นี่คือจ้างค่ะ จ้างตั้งท้องซึ่งโดยหลักการของแพทยสภาเนี่ย มันผิด แล้วก็คนที่มาเนี่ยก็คือมาเพราะอยากจะ มาหาเงินเพราะมันได้เยอะ เพราะนั้นมันก็มีสองอันละใช่ไหมคะว่าเพราะผู้หญิงไม่ใช่นะคะ เสร็จแล้วในกรณีนี้ ใน คู่แรกก่อนคู่ออสเตรเลีย มีประเด็นว่า พออุ้มบุญแล้วเป็นแฝด แล้วมีการวินิจฉัยได้ว่าแฝดใบหนึ่งนะคะก็มาจากไข่กับเชื้อของตัวเองเนี่ย มีความผิดปกติ ของโครโมโซมที่เรียกว่าดาวน์ซินโดรม มันก็มีสองเรื่อง ดาวน์ซินโดรมแล้วสองเรื่องที่สองคือตัดสินใจจะเอาออก ฟังจากข้อมูลเนี่ย จังหวะที่เขาวินิจฉัยว่าเป็นดาวน์ซินโดรม และจังหวะที่จะตัดสินใจเอาออกเนี่ยมันเกิน เกณฑ์มาตรฐานทางการแพทย์ที่จะเอาออก ในความหมายคือทำแท้งแต่นี่คือเหมือนจะผ่าไปเอาออกไปเลยคือไม่ให้ไม่ให้ท้องต่อแต่ว่าแม่เนี่ยไม่ยอมเองประมาณอย่างนั้นคือหมายถึงคนที่ตั้งท้องอ่ะไม่ยอม เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ เรื่องใหญ่ในอย่างแรกเนี่ยก็คือดาวน์ซินโดรมในต่างประเทศคือในประเทศไทยเนี่ย เขาก็เหมาเอาว่าถ้าตั้งท้องอยู่ในช่วงประมาณ สิบกว่าสัปดาห์แรกเนี่ย แล้ววินิจฉัยได้ว่าเด็กมีความผิดปกติ ใช่ไหมเขาก็ให้เกณฑ์ว่าถ้าเพื่อความปลอดภัยกับตัวเด็ก หรือตัวแม่ก็คือให้สามารถทำแท้งได้ แต่เรื่องดาวน์ซินโดรมในต่างประเทศน่ะซึ่งเมื่อสักประมาณสัก หกเจ็ด ปีก่อนนะคะ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เนี่ยได้เชิญศาลฎีกาของอเมริกาเนี่ยมา เราได้ฟังผู้พิพากษาซึ่งเป็นนักกฎหมายเนี่ยเขาพูดเลยว่า ดาวน์ซินโดรมในอเมริกาเนี่ยก็ทำแท้ง เวลาจะทำแท้งเนี่ยต้องพิจารณาดีๆเพราะเขาบอกว่าคนที่เป็นดาวน์ซินโดรมซึ่งคือมีโครโมโซมคู่ที่ยี่สิบเอ็ดเกินมาเป็นสามเส้นแทนที่จะเป็นสองเนี่ย คนที่มีโครโมโซมเหล่านี้มันไม่ได้ผิดปกติรุนแรงเท่ากันทุกคน พูดง่ายๆก็คือหากปล่อยเอาไว้เขาก็อยู่ในสังคม จะเป็นก็แค่สมองไม่ฉลาดเท่าแต่ไม่ได้ก้าวร้าวแต่บางคนนั่นนะที่เกิดมาแล้วก็หัวใจรั่วแล้วก็ต้องเสียชีวิตไปเพราะนั้นเขาก็บอกว่า ทำแท้งได้หรือนะคะบางทีก็อาจจะไม่ควรประมาณนั้น กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการตั้งท้องไปจนกระทั่งถึง ห้าหก เดือนแล้ว แล้วจะ ไปตัดสินใจเอาเด็กออกเพราะเป็นดาวน์ซินโดรม เรื่องนี้เป็นเรื่องจริยธรรมแล้วค่ะ นะคะตอนนั้นมันยังไม่เป็นตัวเท่าไหร่สิบประมาณสิบกว่าอาทิตย์นั้นมันก็คงทำได้นั่นคือกรณีแรกแต่พอมากรณีที่สองค่ะ กรณีที่สองเนี่ย มันไม่เคยเห็นในประเทศไทยมาก่อน ผู้ชายยังไม่เข้าข่าย ของการอุ้มบุญเลยคือเขาไม่ได้แต่งงาน เขาไม่ได้มีตัวตนใช่ไหมคะ สองก็คือมันก็ไม่ใช่อุ้มบุญมันกลายเป็นว่าเอาไข่ผู้หญิงก็คือเอาเชื้อตัวเองผสมแล้วก็ให้ผู้หญิงตั้งท้องใช่ไหมคะ แล้วก็ ประเด็นที่สามก็คือการบริหารจัดการเด็กเหล่านี้นะคะในทางกฎหมายที่มีตั้งเก้าคนเนี่ยเอาไปไหนเอาไปทำอย่างไร ทำไมเราไม่มีการตามใช่ไหมคะเพราะ ผู้ชายคนนี้อายุยังน้อยมากเลย แล้วยิ่งไปฟังความปรารถนาเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะ เรื่องที่น่ากลัวว่าเป็นความคิดที่ผิดปกติหรือเปล่า เสร็จแล้วมันก็เลยเป็นประเด็นใหญ่ที่ ตกมาที่วงการแพทย์ว่า ทำไมวงการแพทย์ จะควบคุมกรณีนี้ได้เพราะว่ามันเป็นกรณีที่ผิดหลักการ หลักการอุ้มบุญชัดเจนค่ะก็คือกรณีที่คู่สมรสมีลูกยาก แล้วก็ เพื่อไม่ให้มีการแสวงประโยชน์ก็คือต้องให้ญาติเท่านั้นที่เป็นคนเลี้ยงแต่นี้มันไม่ใช่เลยค่ะเพราะฉะนั้นกรณีนี้เป็นกรณีที่น่าคิด ในต่างประเทศเนี่ยเคยมีกรณีศึกษาค่ะ ที่เขาคิดว่าจะทำอย่างไรแต่ก่อนนะคะที่เขาคิดเรื่องโคลนนิ่งอะค่ะ ก็คือเขารู้ว่าตัวใครสักคนหนึ่งเนี่ยมีโรคร้ายแรงที่ไตมันพัง เขาก็คิดถึงเรื่องโคลนนิ่ง เพื่อที่จะเอายีนของตัวเองเนี่ยไปโคลนเป็นคนใหม่ขึ้นมาแล้วจะเอาไต แต่นั้นเนี่ยคือเขาไปโคลนอวัยวะแทนนะคะไปโคลนไตใช่ประมาณอย่างนั้นแต่ถ้าเขาไปคิดโคลนคนขึ้นมา หรือสร้างมนุษย์พันธุ์ใหม่แล้วเอาอวัยวะมาใช้อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ มีหลายคนที่กังวลว่า น่าจะตามต่อว่ากรณีหลังเนี่ยที่คนญี่ปุ่นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ซึ่งจะเห็นว่าปัญหาการอุ้มบุญในกรณีนี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามที่สี่และก็อื่นๆอีกมากมายนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเริ่มน่าสนใจแล้วนะครับเราจะเห็นว่าปัญหานี้ก็ต้องมีเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายเรื่องของจิตใจของผู้ที่อุ้มแล้วก็หลังจากคลอดมาแล้วถ้าหากว่าเกิดความขัดแย้งขึ้นมาเช่นว่าถ้าหากว่าเด็กเกิดมาแล้วเกิดมีปัญหามีความผิดปกติเนี่ยภาระในการที่จะต้องรับผิดชอบในการเลี้ยงดูจะเป็นของใครและจะหาข้อสรุปได้อย่างไรเห็นไหมฮะเริ่มมีหลายๆปัจจัยที่ซับซ้อนมากขึ้นติดตามในรายการของเราเลยครับ